สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อบัวค่ะ เป็นร้าน Thankscofe นะคะ เพิ่งเปิดมาประมาณ 1 เดือนค่ะ ก็เริ่มจากว่าอยากทำร้านกาแฟเล็กๆอะค่ะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิด พอดีเพิ่งเรียนจบแล้วก็ไม่ยังไม่มีงานทำเท่าไหร่ก็เลยอยากลองเปิดร้านกาแฟเล็กๆดูค่ะ ก็จะมีพวกชากาแฟอิตาเลียนโซดาค่ะ ขนมปังปิ้งครัวซองนะคะ เมนูที่ขายดีที่แนะนำก็จะเป็นชานมบุกค่ะ เพราะว่าเป็นชานมไต้หวันค่ะ ชานมแท้จากไต้หวันก็จะขายดีมากๆเลยค่ะเมนูนี้ ไม่ยากค่ะ สมัครค่อนข้างง่ายเลยค่ะ ก็สะดวกรวดเร็วค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากออกจากบ้านแต่ว่าอยากสั่งอาหารค่ะ ก่อนเข้าร้านนะคะ ก็จะมีสเปรย์แอลกอฮอล์หน้าร้านค่ะ ให้ลูกค้าได้ล้างมือนะคะ ก่อนเข้ามาใช้บริการในร้านค่ะ มีการฉีดแอลกอฮอล์ก่อนที่จะให้ biker รับของค่ะ แล้วหลังจากรับเงินจาก biker เสร็จก็จะมีการฉีดฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ค่ะ ร้านตั้งอยู่เลยปั๊มบางจากมาค่ะ ร้านจะอยู่ทางขวามือข้างร้านหัวหมูเจ๊แหม่มค่ะ ร้านเปิด 8:30 ถึง 5:30 ค่ะ ค่ะ ก็แนะนำมากๆเลยนะคะ แอปช้างเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากออกจากบ้าน แล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อก็สามารถใช้บริการผ่านแอปช้าง Delivery ได้ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้ร้านค้าในชุมชนนะคะเข้าร่วมแอปช้างค่ะ เพราะว่าอีกทั้งเรายังได้ยอดขายเพิ่มขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วสามารถสั่งอาหารผ่านแอปช้าง Delivery ได้เลยค่ะ